ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านแม่ป้าพ่อลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ก็มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศ การเลี้ยงวัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พร้อมกับ เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาบ้านเฮา ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้ เลยถือโอกาสเอา แถวๆออกหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้เป็นออกหมู่บ้านให้พี่น้องเบิ่ง ลมแฮงโพด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก ตอนสิขึ้นโคกไปไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งก็ไปบ่ได้ ตอนขาไปมันไปได้อยู่แต่ว่าตอนกลับ ลมแฮงโพดบ่ไหว จั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ชมบรรยากาศแถวๆบ้านเฮานี่ล่ะ แต่หม้องนี้ก็ เล็งมาโดนและล่ะบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ อันนี้ทางทามพี่น้องเอิ้นว่าทางทาม บ่แม่นทางโคก แถวนี้ก็แม่นนาทามเบิด คันปีใดน้ำท่วมน้ำขึ้นมานี่แถวนี้ก็บ่ได้กินดอก เอิ้นสั่งฟ้าเลยล่ะ พู้นล่ะเจ้าฮอดบ้านบ้านน้อยดอนคอง โอ้หลังคาแดงๆอยู่พุ่นพี่น้อง แถวนี้แม่นหมดเลย คันปีใดน้ำท่วมนี่เอิ้นเรียบร้อย บ่ได้กินหยังดอก แถวนี้ก็เป็นทะเลนั่นล่ะเขาก็สิเอิ้นทะเลดอนตูมพู้นแหล้ว ได้โอกาสก็เลยมา เก็บภาพบรรยากาศแถวนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง หญ้าก็หลายอยู่นี่บ่แม่นบ่หลาย หญ้าเขียวหลายอยู่ มันมุดอยู่นำเฟือง จำพ่อฝูงว่าฝูงนี่มันบ่ไปไสนี่มันวนหน้าวนหลังอยู่ ก็จะไปซะละสิไปเข้าสวนบ้านน้อยดอนคองอีก ยังบ่ได้ล้อม ว่าสิล้อมอยู่ก็หาเสาหาหลักยาก แต่ตะกี้ต้นยูคาก็หลายอยู่ แต่เดี๋ยวนี้หมดแล้ว ก็เลยบ่ได้ล้อม เสมอขี่รถผ่านมือ ซื่อๆพี่น้องแถวนี้ บ่ทันได้ลงมาบ่ทันได้จะมาเก็บภาพพี่น้องได้เบิ่ง วันนี้เลยถือโอกาสลงมาหญ้าหลายอยู่ จำพ่อเพิ่นปล่อยมาเลี้ยงแถวๆนี้ล่ะแหม กินกินกินหญ้าหลายอยู่ เจ้าของก็บ่เห็นดอก เจ้าของก็สินั่งอยู่ในบ้านนั่งอยู่ในดอนหม้องใดแหน่บุนี่ นั่งแนมซื่อๆก็ปล่อยไว้แถวนี้ก็รอแต่พู้นคันมันมาขึ้นไปทางพู้นล่ะ ก่อนขึ้นไปทางดอนพู้น ทางบ้านน้อยดอนคองพู้นเพิ่นก็สิลากหนักแล้ว คันมันอยู่ในระหว่างนี้มันก็ยังโอเคอยู่ แต่บ่ทันได้ไปไส น้ำก็มีอยู่นี่บ่ทันได้แห้งได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ดอกว่าน้ำแถวๆท่ามบ่ทันได้แห้ง ก็เลยบ่ได้ลงมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ย รอให้น้ำมันแห้ง นะลูกเขาก็พอมีอยู่นี่ คือแต่น้ำขอน แต่เมื่อเอิ้นปลาขอนแล้วเอิ้นน้ำขอน น้ำขอนในแก่ให้แก่หน้า เนี่ยหาปลาบ่เห็น ปีนี้น้ำบ่ท่วมทงพี่น้องน้ำมูลบ่ขึ้นมาฮอดปีซ้ำ ปลาขอนเลยบ่มี ก็จะมีดอกก็มีบ่หลายพวกก็เลยขี้คร้านหา ถ้าแม่นน้ำมูลขึ้นมาน้ำท่วมทงก็สิไคอยู่อันนี้น้ำบ่ท่วม น้ำบ่ท่วมทง แต่กี้มัน <coughs> แต่กี้หม่องนี้เป็นคันแทนาซื่อ แต่นี้มันเป็นถนนไปแล้ว ถนนน้อยๆ เออ ดีคือกันล่ะ แสดงว่าก็ยังโอเคอยู่ เสียสละอยู่ พุ้นละ จะเข้าบ้านพุ้นละ ถนนเพิ่นก็ได้ ถนนน้อยๆ น้ำนี่น้ำบ่ทันได้บกพี่น้องเอ้ย น้ำยังมีอยู่ เป็นผู้ใดมันๆ หากบก็สิพอได้อยู่ดอกหวา ผู้ใดหาเป็น แต่ในน้ำยังเป็นตมอยู่เลย น้ำขอน แต่ว่าปลาสิพอมีดอก บ่อนปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ตัวน้อยๆ ปลาเข็งน้อย อันนี้ก็มันเป็นสระ เป็นสาง บ้านเฮาเอิ้นสระ น้ำยังจะเหลืองคักแต่บนนี้ก็ได้ ก็ยังเป็นดินทาม บ่แม่นดินดาน บ่แม่นดินโคก กินไปลูกเอ้ย โอ้ย หญ้าหลาย สุดยอดอยู่แล้วหญ้า เขียวตื้อเลย แม่นอีหลีพี่น้อง พู้น เจ้าของเพิ่นแนมเป็นลิบๆ เจ้าของเลี้ยงงัว ตีโค้งแล้ว ย่างอ้อมอยู่ ไปดักทางพุ้นล่ะ คันแม่นงัวขึ้นไปนี่ก็สิไปดักพุ้น วางแผนไว้แล้วว่าสิ ถึงยามสบายพี่น้องให้สบายแหน่ ถึงยามลำบากก็ลำบาก ใครดอกบ้านตูม บ้านดอนตูม แถวนี้สิบ่มีข้าวนาปัง เลี้ยงง่ายอยู่ แต่มันบ้านเมืองใต้แล้วก็โอ้ย ทางนี้เขาเอิ้นทุ่งหนองตูมเด้อพี่น้อง ทุ่งนี่ทุ่งก็ใหญ่เติบอยู่ดอก เติบหนึ่ง ทุ่งหนองตูม โอ้ น่ะหมู่บ้าน แต่ว่าบ้านน้อยดอนคองบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านพุ่นล่ะ เบื่อคนหลายโพดพี่น้อง บ่อยากอยู่ เสียงดัง ก็เลยแยกตัวออกมาอยู่ในกลางทุ่ง อยู่สบาย ประมาณ 800 เมตร ไกลเติบอยู่ แต่มันก็ยังดีมีถนน จากแต่กี้เป็นทางเลาะทางเกวียน แล่นไปทางถนน ทางเลาะทางเกวียนไปนา เดี๋ยวนี้เฮ็ดถนนแล้ว นี่แหละตีโค้งให้ฮอดบ้านน้อยดอนคอง โอ้ย เนี่ยลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮงหลาย บ่อยากถ่าย ย้านพี่น้องรำคาญเสียงดังวือๆ แต่ก็เอาบ่ได้ จักเฮ็ดจั่งใด จำเป็นก็ต้องถ่ายลงให้เขาซุมื้อซุมื้อ YouTube เนี่ยมันมีแต่น้ำขอนพี่น้องเอ้ย มันบ่มีปลาเนี่ย สมัยแต่ก่อนนี่เขาเอิ้นบ่เอิ้นน้ำขอน เอิ้นปลาขอน อันนี้น้ำขอน มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นโลกหาย ก็บ่โดน 30 กว่าปีเอง ออกจากบ้านไปปี พ.ศ. 28 กลับมาปี พ.ศ. 66 มันก็บ่โดนมาได้ดอก เปลี่ยนแปลงบัด กินน้ำลูกเอ้ย หญ้าอุดมสมบูรณ์ น้ำก็โอเค หาใส่บ่ได้ดอก มึงจะไปเข้าสวนกูเด้อ เข้าไปหากันแย่เลยแล้ว พริกกำลังเป็นหน่วยเต็มอยู่ ซ้อนมันก็ลงพี่น้องเอ้ย อย่าพากันเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ห้ามมันบ่ได้ สภาพบรรยากาศนี่ถือว่าสุดยอดเลยบ้านเฮาพี่น้อง ยามไปหม่องใดก็สบายหูสบายตา ธรรมชาติล้วนๆ เลยแหละ แต่ว่าซุมื้อนี้อยู่ทางถ้ำนี่ก็มีต้นไม้บังหลายแล้วนะ แต่กี้บ่มี แต่ว่าท่งก็ท่งอีหลี มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ซุมื้อนี้ต้นยูคามันหลาย แนมไปหม่องใดก็บ่สว่างสว่างปานใด อันนี้วัยรุ่นหลายพี่น้อง ส่วนมากบ่ค่อยอ้วนปานใด แปลกคือกัน ว่าไปเมืองใต้น่ะอ้วนอ้วน แต่ว่าว่าบ้านตูมบ่ค่อยอ้วน แปลก ว่าเขาก็หลายเด้ คอกแต่ละคอกก็ได้ 50 60 ก็อ้วนว่าซั่น ตุลุติลิ อันนี้แนมเบิ่งมันก็บ่เท่าใดน่ะ ยังแบบเนี้ย มันบ่อยู่บ่กิน มันย่างเที่ยว เขาว่ามันเที่ยว มันก็เลยบ่ค่อยอ้วน อันนี้มีกระดิ่งดิ่งดิ่งอยู่นี่ เนี่ยคันแม่นอยู่บ้านเมืองใต้นี่อ้วนเลยแบบนี้ ตันจุลูมาแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อันนี้ก็สิเลี้ยงจนว่าค่ำหมดละ จั่งสิได้ไล่เข้าคอก ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนพี่น้องเอ้ย เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ